ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมย่านสายไหม เชิญทางนี้ค่ะ ทาวน์โฮมสวย ทำเลดีหนึ่งเดียวในย่านสายไหม หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว หมู่บ้าน พลีโน่ พหลโยธินสายไหม ห้าสิบเอ็ด ขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ สอง คันสบายๆค่ะ บ้านหลังนี้ให้ความคุ้มค่าถึง สาม ต่อเลยนะคะ ต่อแรกเป็นทาวน์โฮมรีโนเวทใหม่หลังริม มีพื้นที่ด้านข้าง ตกแต่งได้ตามใจชอบ ต่อเติมได้ตามใจชอบค่ะ คุ้มที่สอง บ้านอยู่ติดสวนสวยของหมู่บ้านและอยู่ใกล้สระว่ายน้ำของหมู่บ้านนะคะ คุ้มที่สาม เป็นบ้านที่มีราคาคุ้มค่าที่สุดแล้วในหมู่บ้านนี้และย่านสายไหมนี้เลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาในบ้านนะคะ จะรู้สึกได้ถึงความโล่งโปร่งสบาย และเย็นสบายของบ้านหลังนี้ในสัมผัสแรกเลยนะคะ ชั้นแรกมีห้องน้ำและห้องเก็บของค่ะ ด้านหลังบ้านติดสวนสวยของหมู่บ้าน จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราได้อยู่บ้านที่มีบรรยากาศดีๆอย่างนี้ทุกวัน พื้นที่ด้านข้าง และพื้นที่ครัว เราตั้งใจนะคะ ให้คุณลูกค้าเข้ามาตกแต่งและต่อเติมได้ตามใจชอบค่ะ เมื่อมาที่ชั้นสอง จะประกอบไปด้วย Master Bedroom และห้องนอนเล็ก สอง ห้องนะคะ Master Bedroom อยู่ด้านหน้าของบ้านค่ะ หันไปทางทิศใต้ ห้องนอนใหญ่นี้น่าอยู่มากเลยนะคะ ห้องน้ำสามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ ห้องน้ำมีประตูเปิดเข้าออกสองด้านค่ะ ส่วนห้องนอนเล็กทั้งสองห้องอยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะ ติดสวนสวยของหมู่บ้าน เหมาะกับสมาชิกทุกท่านในครอบครัว บ้านหลังนี้เป็นบ้านสวยทำเลดี คุ้มค่าที่สุดในย่านสายไหม เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก สี่ เก้า หนึ่ง ค่ะ